มาดูคู่เอกครับมาจากนครศรีธรรมราชครับเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องใจ
สวัสดีครับผมเพชรอ่าวไทยพอวิสิตยิม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเอ็ดครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ก็เกินอยู่จุดเก้า ผ่านแล้ว
ผ่านเลยนะซ้อมอยู่ที่ใต้เลย
ครับ ครับ
แล้วมาทำร่างกงร่างกายใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยนะ
ครับ
วิกเวทนี้เคยชกไหม
เคยครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าอันไหนดีกว่าร้อยยี่สิบเก้าสามเอ็ดนี่มันใหญ่ไปรู้พอดี
สามสิบสามเอ็ดได้ครับ
เออมันโตขึ้นทุกวันนะนะ
ครับ
ผลงานเป็นไงล่าสุด
ชนะน็อกครับ
แล้วก่อนหน้าในสองไฟเป็นไง
ชนะแล้วก็มาแพ้
สะดุด
ครับ
วันนี้วันนี้เจอคู่ต่อสู้ไม่เคยเจอ
ไม่ไม่ครับ
เจอซันโวเห็นคลิปเขาไหม
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นยังไงซันโวนี่
มวยเดินแข็งแรงเนี่ยครับ
เราน่าจะลอยแบบเขาไปถ่ายรูปเมื่อเช้า
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักบ่อยๆทีนะ
หกสิบสามครึ่งครับ
เอาอะไรเป็นสู้กับซันโววันนี้เขา
ก็มีทุกอย่างครับ
แล้วแต่จังหวะนะบนเวทีแล้วแต่ทีมงานวันนี้
ครับ ครับ
มาไกลด้วยนะ
ครับ
อ่าเป็นคนจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชเอาคว้าไปครับเชียร์ในวันนี้
ฝากพี่น้องชาวนครครับเป็นกำลังใจกันครับจะทำให้เต็มที่ครับและจะเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
วันนี้มากี่คน
มากันสี่คนครับ
ไม่ไม่นักมวยสอง
นักมวยสองครับ
วินสองไม่คิดว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์โอเคครับผมโอเค
ครับ
ผมซันโวทีเด็ดเก้าเก้าครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เร่งๆมาสิบห้าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ดเก้าสิบเก้า
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่แล้วตอนนี้
ก็มีเพชรเมืองศรีอนุรักษ์พวกพี่ๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ใช่ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็หกสิบสี่หกสิบสี่ครึ่งครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอเพชรอ่าวไทย
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลยไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ไม่ครับ ใช่ครับ
ได้ศึกษาเกมวันต่อยเขามายัง
ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
เขาก็สูงมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขเอาล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ใช่ครับ ครับ ที่วันลุมพินีครับ
วันลุมพินีไปต่อยวันมาเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็แพ้คะแนนเพชรลำพูนครับ
ออกมาแพ้คะแนนมาเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบวันนี้มาต่อยร้อยสามเอ็ดเนาะแล้วอย่างห้ายกเราต่อยที่ไหนมาล่าสุดเลยที่
ใช่ครับ ลุมล่ามเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
ชนะพลอยพลานครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
อ๋อชนะคะแนนแล้วก็ไวเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสามสองครับ
ร้อยสามสองด้วยวันนั้นชนะแล้วก็หยุดไปเลย
ก็ต่อยห้ายกแล้วก็ไปต่อยวันครับ
อืมแล้วถ้าห้ายกนี่หยุดไปประมาณเท่าไหร่
ก็สี่ห้าเดือนได้แล้ว
สี่ห้าเดือนได้แล้วนี่เพิ่งกลับมาใหม่
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เจ็ดสิบแปดสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
ก็สี่ห้าโลครับ
เสียโลได้ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาลดนิดหน่อยครับ
มาเท่าไหร่ประมาณลด
ก็ปอนด์ได้ครับ
ก็คือมาวิ่งเอานะ
ใช่ครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ก็หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแฟนคลับซันโวแล้วก็แฟนคลับชาวขอนแก่นครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับ
วัน
จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ